สวัสดีครับ เพจ Little Car นะครับ วันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถตู้ Nissan urvan E ยี่สิบห้า นะครับ เป็นตัว ไดเร็ค สามพัน ซีซี คันนี้ปี ศูนย์ห้า นะครับ ออปชั่นนะครับ พวงมาลัย พาวเวอร์ เซ็นทรัลล็อค คันนี้นะครับ ฟิล์มใหม่ แม็กใหม่ ยางใหม่นะครับ ดูสภาพโดยรวมนะครับ สวยครับ เป็นรถปลดประจำการหลวงนะครับ ใครหาอยู่จะไปใช้ครอบครัว คาแคมป์ ไม่ผิดหวังครับ ไมล์นะครับ แสนโลนิดๆนะครับ ดูสภาพรอบตัวนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในเป็นยังไงนะครับ คันนี้นะครับ มีเคาน์เตอร์ให้ด้วยนะครับ ภายในนะครับ เป็นเบาะใหญ่นะครับ สภาพสวยมากครับ พื้นนะครับ สวยเลย หลังคานะครับ เดิมๆนะครับ ภายในนะครับ คันนี้มี book service ครบนะครับ คอนโซล เครื่องเสียงใหม่นะครับ ห้องเครื่อง แห้ง สวยนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพด้านหน้านะครับ ไฟอย่างนี้นะครับ แท้หมดนะครับ ไฟมุม ไฟใหญ่ ไฟตัดหมอก เดิมสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงเครื่องดูนะครับ สภาพภายในนะครับ เบาะคนนั่งนะครับ สวยเลยนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ สวยครับ ไมล์นะครับ แสนนิดๆนะครับ เครื่องเสียงใหม่ ห้องเครื่องนะครับ แอร์หน้าหลังเย็นเจี๊ยบนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Little Car นะครับ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ศูนย์ เก้า หก เจ็ด นะครับ หาทำคาแคมป์หรือรถส่วนใช้ส่วนตัวครอบครัวนะครับ เหมาะครับคันนี้ครับ ขอบคุณครับ